สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องติ่งให้สุด On the next level
คนละเพลงละคนละเพลงละอันนั้นไม่ใช่เพลงนี้ละจ้า
มาใหม่แล้วมาใหม่แล้ว คนอื่นเขาอาจจะดูกันไปเป็นอาทิตย์แล้วแต่คือเราเพิ่งมาดูไงคุณ เออเดี๋ยว เออเราเราจะมาดูว่า เออ เอ็ม วี ใหม่เพลงเนี้ยจะเป็นยังไงชื่อเพลงว่าอะไรนะ Savage
เออ
เออแบบว่า เออสะเออ Savage อะ Savage เออ <laughs> เป็นอะไร อยากฟังแล้วว่ามันต้องแบบว่าปังมากๆแน่ๆเลยอะมีแต่คนบอกว่าเฮ้ยมันดีมากแกมันดีมาก
ใช่ถึงมีแต่คนบอกว่า ซี จี นะเลิศเลิศดู spoil แบบแล้วพอดู spoil อ่ะอยากดูก็ต้องข้ามจ้า
เออไอ้ดีกว่า Next Level อีกป่ะ
ใช่
แล้วก็คือว่า
แต่ว่า Next Next Level อ่ะมันติดหูไง
อ่าแล้วก็คือว่าเห็นบั้มแล้วมันเป็นบั้มหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะมันเป็นบั้มหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะที่เป็นแบบ
เห็นแล้วเหรอ
เขาให้ไปโหลดแอปมาใช่ไหมแล้วก็ฉายไปที่ตัวเนี้ยแล้วมันก็จะขึ้นเป็นแบบโฮโลแกรมขึ้นมาอีกอันหนึ่งอ่ะแล้วเหมือนเป็นเป็น
เหมือนที่เราทำปะ เหมือนที่เราทำเป็น
ฮะ
เอ ไอ อย่างนั้นปะ เอ อาร์ ปะ
คล้ายๆแต่ไม่ใช่คือแบบมันจะเป็นแบบขึ้นมาใช่ไหม ดูในจอแล้วเราก็เดินเข้าไปในนั้นได้อะ เหมือนเป็นแบบเวลาเราเราไปโหลดแอปแบบนิทรรศการไปดูนิทรรศการออนไลน์อะไรเงี้ยแต่นี่ก็คือแบบโหลดมาแล้วก็คือเข้าไปคือเดินเข้าไปได้เลยอ่ะแล้วก็แบบว่ามองซ้ายมองขวาก็เป็นโลกของ
อืม อ๋อมันคือ
aespa
เอ ไอ ปะ
เออมันคือ เอ ไอ อะไรสักอย่างหนึ่งที่ไม่เคยใช้แต่เคยเห็นแต่คนทำอะไรเงี้ย
เออวันหลังเราต้องลองเหรอ
มันว้าวมากเลยอ่ะคือแบบ ล้ำโคตรโคตรพูดเลยไอตัวเนี้ยเออมันต้องแพงมากๆแน่ๆเลยคุณอ่ะแต่ก่อนอื่นเราไปดู เอ็ม วี กันดีกว่าเนาะ กับ aespa เพลง Savage
โอ้โหงูมาเลยจ้ะ
โอ
Oh my
้
Oh my gosh, don't you know I'm a savage?
god
I'm a killer,
โอ้ my god
อุ้ยสวยมากเลยอ่ะ
널 killer. 아직도 가리고 환각을 펼친 너 fella.
ขนลุก
เฮ้ย
We holla.
ทำไมสวยจังวะเอสเจมันไปหาผู้หญิง
두 렵 지 않 아 너 너 희 투하라.
สวยๆมาจากไหนวะ
날 믿어 너리 fake on me.
อุ้ ย
준비가 안 된 무 대 로 몰아넣어 fake on me.
ว้าว คือสามคนเหรอว้าว
Got everybody 망가트 니 숙취를 느끼게 멘탈을 흔들어 놔.
ฉันหาหนิ่งหนิ่งไม่เจอ
싸 늘한 관 좀 무너져 I 더는 못 참아 say no. Yeah, yeah. 두고 봐 난 좀 savage.
อุ๊ยชอบท่อนนี้
너의 dirty 한 play 더는 두고 볼 수
สวยมาก
ท่อนนี้คือเลิศมาก
없 어. 나 를 무너 뜨리고 싶 은 내 환각들이 점
เออ
มีคนลุก
점 너를 구 축할 이유가 돼. I'm a savage. 널 부셔 깨 줄게.
ว้าว
แกหนิ่งหนิ่งสวยมากอู้
I'm a savage.
แกฉันอยากเกิดมาหน้าเหมือนหนิ่งหนิ่ง
널 짓 밟 아 줄게.
Get me, get me now, get me, get me now.
อ่ะ แกท่านี้มาอีกแล้วนะ
지 금 나를 잡아 아님 난 더 savage. Get me, get me now, get me, get me now.
โอ้ยฉัน ชอบท่า จืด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 
이제 내 가 너를 잡아 now. I'm a savage. Give me, give me now, give me, give me now.
อย่างเงี้ย
ซี จี เอส เอ็ม เลิศว่ะ
너의 말이 보여 네 약점 알고리즘. Give me, give me now, give me, give me now. 난 I think 방해 말고 꺼져 savage.
วีเพลงปังมาก
ปัง
음, Everybody look at me 익 숙 하잖 니
แต่นี่ ไม่ค่อยว้าวท่าเต้นเท่าไหร่นะ แต่เพลงปังมากเลยอ่ะ
양보 해 참 아야만 돼 어른스럽 게
เต้นง่าย แบบนี้มันช่วยทำให้เรา เต้นง่ายขึ้น
I'm locked up in the glass. 난 놀고 싶은데 너무 끔찍한 기대 그런 환각들은 나를 가둬놔.
เออ
I'm going 광야로 gaming 물리쳐 교 면 이 간질 엠아이로부터 멀어지게 만
อุ้ยเราชอบจังหวะอ่ะ
เออ
든 회심찬 내 trick. We gon' 광야로 gaming 베어버 려 내 빛을 go 데 미지를 내게 인정사정 볼 것 없는 punch.
อุ้ยแกฉันชอบความ ซีจีของเขาอะ
เลิศ
그것 봐 난 좀 savage.
เลิศ
너의 재 생 력 을 막아 흐트려 놔 빼놔 하지 마라 여긴 바로 광야.
ชอบท่าหน้าผมเลิศอะเอส เอ็ม
너의 시공간은 내 뜻 대로 make it break it.
อุ้ยกวางยากวางยา ไปกวางยาดีกว่า อุ้ยตาสวยมาก
เออกวางยาสวยจริง จริงเนี่ย
I'm a savage. 널 짓밟아줄게. Get me, get me now, get me, get me now.
มี กวางยาเป็น center เพลงนี้ใช่ไหม
지금 나를 잡아 아 님 난 더 savage.
ใช่เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย
Get me, get me now, get me,
เอ ไอเอ
แกเนี่ย
ไอ
get me now.
เอ ไอ เนี่ยแกเลิศมากเลยอะ
이제 내가 너를 잡아 now.
เขาบอกว่ามันคือสมาชิกที่แบบว่า
I'm savage.
เพิ่มมาของ aespa เว้ยจริงๆ
Get me, get me now, get me, get me now.
จริงเหรอ
สมาชิก aespa มีแปดคนใช่
너의 말이 보여 네 약점 algorithm.
ก็คือเนี่ยจะรวม
Give me, give me now, give me, give me now.
เอ ไอด้วยสี่คน
My I think 방해 말고 꺼져
เลิศ
เลิศว่ะ
savage. 위기에 빠진 널 지켜준 건 너였 어.
สวยมากโอ้ยสวยมากแม่
จริงสวยมาก
나의 victory 하나의 syntax
แกเขาทำซีจีเลิศมากเลยอะ
모두 내 가 만들어준 기
อยากให้เขาทำเกมอ่ะพี่
เออ
ดูดิเชิด
알아 우린 반드시 내 기억들을
อุ๊ยซูเปอร์ฮีโร่มาก
เลิศอะ
Savage.
ขนลุกไอ้บ้าเอ้ย
Savage.
เนี่ย
Get me, get me now, get me, get me now.
ที่อัน เนี้ย ที่หนูบอกว่าที่มันเป็น เอ ไอ แล้วเดินเข้าไปได้ก็คือโลกเนี้ย
จริง
Get me, get me now, get me, get me now. 이제 내가 너를 잡아
คืออะไรมันคือบอสใช่ไหมลูกตา
Get me, get me now.
เนี่ยมันควรทำเกมแล้วปะมันดูเป็นเนื้อเรื่องมันต่อจากภาคที่แล้วได้เลย
แกฉันชอบอะ
โอ้ เลิศเลิศ
เลิศให้สิบเต็มสิบเลย แต่แบบ ขัดใจท่าเต้นนี้อย่างเดียวอ่ะมันเล่นได้เยอะอ่ะ
จิจิจิมัน มันจะได้ครบง่ายมั้งมันอาจจะแบบทำให้ท่าแบบติดตาอะไรเงี้ยติดตาตึงใจแบบเต้นง่ายอะไรเงี้ยหรือเปล่า
อืมอืม อาจจะมีส่วนอาจจะมีส่วน
เออเออคนจะได้แบบเอาไปครบง่ายๆเหมือนแบบ next level อ่ะเอ้ยแต่ว่า next level สวยนะท่าเนี้ย
ใช่ next level พี่ก็ว่า next level สวยนะ
อุ้ยแต่หนูชอบแบบจิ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  <laughs> กิมมิกิมมินะกิมมิกิมมินะ
อ่า Savage
อุ้ยชอบ
โอเคผ่านชอบถูกใจสวยทุกคนเลิศ
เอาไป
ปัง
เออเอาไปติ๊กถูกสามผ่านผ่านค่ะ วิแล้วถ้าเกิดว่า มันคืออันนี้คือรวมอยู่ในบั้ม Next Level ปะ
ไม่แน่ใจอ่ะ ต้องเดี๋ยวให้ทุกคนมาช่วยเราตอบดีกว่า
คือแบบ คือแบบถ้าเกิดว่าสุดท้ายแล้วรวมบั้มออกมาแล้วก็มีแผ่นเกมอยู่ในบั้มแผ่นหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วเอาไปเล่นได้อะไรเงี้ยหรือไม่ก็สแกนเล่นเกมอะไรเงี้ยมันจะโคตรเท่เลยนะเว้ยคือมันเป็นแบบปูเนื้อเรื่องมาแล้วอะ
อืมอืม ชอบชอบตรงที่เขาคิดคอนเซปต์มาแล้วอ่ะ
อืมใช่
เออเออ
คือแบบตอนแรกที่ไม่รู้อะว่า aespa มีสมาชิกแปดคนอะอีกสี่คนเป็น เอ ไอ อะเออคือแบบว่าพอมารู้คือแบบโว้ย มันเป็นมิติใหม่ของวงการ เคป๊อปเกาหลีอะคือแบบแล้วคือชื่อทุกคนอะจะขึ้นต้นด้วย เอ ไอ แล้วก็ตามด้วยชื่อแบบ member ใช่ไหมเออแต่คือแบบ member ที่เป็น เอ ไอ ก็จะมีคำว่า เอ ไอ อยู่ข้างหน้า
อืม
เลิศ
เลิศ
เลิศมากชอบชอบค่ะ
ไป เราไปกันค่ะ
วันนี้ช่องติ่งให้สุดก็ขอลาทุกคนไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย กิมิกิ
แก สวยอ่ะสวยทุกคนเลยอ่ะ สวยมากเลยอ่ะเด็กเอสเอ็มมาสวยมาก
Get me, get me now, get me, get me now. 이제 내가 너를 잡아 now. I'm a savage. Give me, give me now, give me, give me now. 너의 말이 보여 네 약점.